มักแล้วพออีหล่อเด้พี่มักแล้วพี่อีหลีเด้พอสิได้บอกขอสามคำคำมักเผาบังลำไปนำได้บ่เบอร์โทรติดต่อมีบ่มีบ่รอคนจะสีและปีแล้วแต่รอขอก็ได้น้องแต่งจากที่ตัดสีตัดมือแต่งชายมาสอน สะอื่นสะอ้อนหน้ามือตามัวมักเผาบังลำอยากจะขอไปนำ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 อยู่บ้าน เทคโนโลยีชนิดปานจรวดหล่อจอกไขหวานยันแมงในเบื่อที่อายขอป้าผ่านยังมาผ่านน้องลำอยู่เทิงหานอย่าเสียอายไป หัวใจแรกเจอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ สุผู้สุคนนะคะสำหรับคลิปนี้มาบอกเรื่องเล่าของอีหลาน้อยนะคะ พี่น้อง อีหลาน้อยนี่ถือว่าเป็นผู้ที่มาด้วยบุญอีหลีพี่น้อง มาด้วยบุญ มาด้วย เพื่อนบอกว่าอีหยังก็บ่มีความบังเอิญดอกนะคะ พี่น้องทุกอย่างไม่มีไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อีหลาน้อยได้เข้ามาร่วมงานกับบอสโจนะคะ พี่น้อง ตั้งแต่มือแรกจนถึงมือนี้นะคะชื่อเสียงของอีหลาน้อยโด่งดังนะคะ ตลอดตลอดกาลนะคะเนาะตลอดกาลที่อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนับแต่มือเข้ามาเลยนะคะ ถือว่าเป็นเด็กน้อยมหัศจรรย์นะคะ หลายผู้หลายคนก็ได้มอบตรงนี้ให้นะคะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสำหรับเมื่อคืนนี้ก็คืออ่าได้รับคำกล่าวจากอ่าอ่าแม่บ้านของคุณพ่ออาจารย์พ่อนพดลดวงพรนะคะ พี่น้องเพิ่นบอกว่าอีหลาน้อยคือหนูน้อยเอ่อเด็กเด็กน้อยมหัศจรรย์พี่น้อง และความมหัศจรรย์ของอีหลาน้อยนะคะ หลายผู้หลายคนก็ได้เห็นนะคะ ซึ่งเกิดจากผลงานของบอสโจนะคะบอสโจคือพ่อหัวหน้าวงที่เป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์นะคะ อยู่กับโซเชียลมาโดยตลอดนะคะก็ถือว่าเป็นผู้ที่คอยผลักดันอีหลาน้อย จนมาถึงมือนี้นะคะ พี่น้อง เบิ่งความโด่งดังของอีหลาน้อยซุมื้อนี้บอกเลยว่าบ่ว่าจะเป็นการประกวดอ่าเรื่องเล่าวของการโหวตใด ๆ นะคะอีหลาน้อยกินขาดพี่น้องนะคะ นี่คือบอกเลยว่าบ่งบอกถึงความอ่าชัดเจนของความเป็นขวัญใจมหาชนนะคะ พี่น้อง และที่สำคัญนะคะ อีหลาน้อยเองก็เคยได้รางวัลมหาชนมาแล้วนะจากคมชัดลึกนะคะ พี่น้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวมาเว้าสู่กันฟัง แต่สำหรับมื้อนี้แอดเพ่นสิมาเว้าเรื่องเล่าวของการได้มาลัยของอีหลาน้อยนะคะแอดเพ่นถึงบอกว่ามันบ่ได้เกิดจากความบังเอิญแต่อย่างใดนะคะ พี่น้องให้บอกว่าเป็นเรื่องเล่าวของความสามารถนำพี่น้องนะคะอีหลาน้อยเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณเป็นคนที่มีซุ้มเสียงเป็นเอกลักษณ์เนาะพี่น้องเนาะ จักสิว่าแนวใดถือว่าอีหลาน้อยครบองค์ประกอบนะคะพี่น้องนะคะไอ้เพ่นเองก็มีเพลงมาฝากนะคะ ในต้นคลิปนะคะบอกเลยว่าอีหลาน้อยครบทุกอย่างนะคะ หลายผู้หลายคนบอกว่าอีหลาน้อยอาจจะมีแนวขาดอยู่แต่อีหลาน้อยก็เฮ็ดได้คือเก่านะคะโดยความที่อีหลาน้อยมีบางสิ่งที่บ่คือหมู่นะคะแต่อีหลาน้อยก็เฮ็ดได้นะคะบ่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นรำอีหลาน้อยได้เบิดนะคะพี่น้องคันว่าร้องเพลงก็ได้ทุกแนวเพลงนะคะลำเพลินก็ได้ฟ้อนก็ได้พี่น้องเรื่องเล่าทุกอย่างอีหลาน้อยเฮ็ดได้เบิดนะคะบ่มีเก้อเขินนะคะพี่น้องนี่คือสิ่งที่ความเป็นโตตนของอีหลาน้อยนะคะแล้วมาลัยนั่นก็คือมาลัยจริงพี่น้องมาลัยที่ได้มาจริงนะคะหลายผู้หลายคนอาจจะเคยเห็นว่าห้อยไว้แขวนไว้มันสิแม่นของอีหลาน้อยบ่เป็นจริงทุกอย่างพี่น้องที่เว้ามานะคะที่ให้เห็นนะคะหลายผู้หลายคนก็ได้พิสูจน์นะคะหลายผู้หลายคนก็เคยเว้าว่ามันเป็นมาลัยอีหยังมาลัยเวียนบ่มาลัยจริงหรือไม่ได้มาอีหลีบ่ได้มาอีหลีหรือไม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้อีหลาน้อยเฮ็ดบ้านก็แล้วเป็นหลังพี่น้องนะคะจากเด็กน้อยที่ไปเดินเปิดหมวกได้มือละบ่ถึงร้อยมือละสิบบาทเก้าบาทมือละร้อยสองร้อยเป็นอย่างหมานแล้วนะคะพี่น้องไปขึ้นร้องขึ้นล่ำนำรถแห่นำอ่าวงอ่าหมอลำสิ่งแน่นะคะนั่นคือประสบการณ์ของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ของอีหลาน้อยจนมาถึงมือนี้บอกเลยว่าบ่มีผู้ใดเทียบได้นะคะพี่น้องต้องบอกว่าหนึ่งเดียวในโลกคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้องหนึ่งเดียวในโลกตัวบ่มีผู้ใดที่จะไปติดอันดับโลกนะคะพี่น้องคืออีหลาน้อยอีหลาน้อยติดอันดับโลกลำดับที่สิบเจ็ดของโลกมาแล้วนะคะพี่น้องนะคะตามมาด้วยพ่อโจนะคะพ่อโจบอโจนะคะเพิ่นก็ติดลำดับที่ยี่สิบเอ็ดนั่นก็หมายความว่าอีหลาน้อยยังคงนำอยู่แม่นบ่ครับพี่น้องถ้าพูดถึงศิลปินนะคะศิลปินที่ตามมาอีกก็คือพ่อกานต์ชัยพี่น้องมึงดูพ่อกานต์ชัยก็ติดหาสิบห้าของโลกพี่น้องนะคะด้วยเพลงอีหยังล่ะผาชนะใดใจดำนะคะส่วนเพลงของบอโจก็คือยืนหนึ่งมันเขายืนเมาแม่นอายส่วนอีหลาน้อยก็คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยพี่น้องติดอันดับที่สิบเจ็ดของโลกนะคะถือว่าเป็นหนึ่งเดียวนะคะพี่น้องหนึ่งเดียวของโลกที่ไปเอานำเพลงหมอลำอ่าเป็นอยู่ในส่วนของหมอลำไปติดอันดับโลกได้ แล้วก็ยังบ่มีผู้ใดทำลายสถิติแม่นบ่พี่น้อง ก็เลยถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกอยู่ตอนนี้นะคะพี่น้อง แอดเพ็ญได้นำเรื่องราวของอีหลาน้อยมาเว้าสู่ฟังนะคะพี่น้อง นั่นก็คือเรื่องเล่าวที่ผ่านมา แอดเพ็ญเว้าถึงเรื่องเล่าวของมาลัย มาลัยที่ได้มาการันตีด้วยความสามารถ จริงๆเนาะพี่น้องนะคะท่านใดที่เขามารับชมนะคะพี่น้อง แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจอีหลาน้อยได้นะคะแสดงความคิดเห็นเขามารัวๆ เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ท่านใดที่เขามารับชมนะคะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี จี นั่นเด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณสุคนสุท่านนะคะพี่น้องแล้วก็ขอบบุญขอบคุณไปถึงบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้องได้ฝากช่องกับเอเพนเชิญติดตามรับชมนะคะยิ่งๆปังๆขอบคุณบอสโจกับอีหลาน้อยนะคะขอบคุณหลายๆนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ